บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดย ภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ และวันนี้เราพบกันประจำ วันศุกร์ที่ 6 เดือนมกราคมปีคศ 2017 นะครับในหัวข้อ ผู้ที่เราต้องสรรเสริญ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม มัทธิวบทที่ 2 ข้อที่ 1 ถึงข้อ 12 นะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่ 2 ข้อที่ 1 ถึงข้อ 12 ก็ได้ปรากฏเรื่องราว แล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระเยซูได้ทรงบังเกิดที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดียในรัชกาลของกษัตริย์เฮโรด ภายหลังมีพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกมายังกรุงเยรูซาเล็มถามว่า กุมารผู้ที่บังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหน เราได้เห็นดาวของท่านปรากฏขึ้น เราจึงมาหวังจะนมัสการท่าน ครั้นกษัตริย์เฮโรดได้ยินดังนั้นแล้วก็วุ่นวายพระทัย ทั้งชาวกรุงเยรูซาเล็มก็พลอยวุ่นวายใจไปด้วย แล้วท่านให้ประชุมบรรดามหาปุโรหิตกับพวกธรรมาจารย์ของประชาชน ตรัสถามเขาว่า ผู้เป็นพระคริสต์จะบังเกิดแห่งใด เขาทูลว่า ที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดีย เพราะว่าผู้เผยพระวจนะเขียนไว้ดังนี้ว่า บ้านเบธเลเฮมในแผ่นดินยูเดีย จะเป็นบ้านเล็กน้อยที่สุดในสายตาของบรรดาผู้ครองแผ่นดินยูเดียก็หาไม่ได้ เพราะว่าเจ้านายคนหนึ่งจะออกมาจากท่าน ผู้ซึ่งจะครอบครองอิสราเอลชนชาติของเรา แล้วเฮโรดจึงเชิญพวกโหราจารย์เข้ามาเป็นการลับถามเขาได้ความถ้วนถี่ถึงเวลาที่ดาวนั้นได้ปรากฏขึ้น แล้วท่านได้ให้พวกโหราจารย์ไปยังบ้านเบธเลเฮมสั่งว่า จงไปค้นหากุมารนั้นเถิด เมื่อพบแล้วจงกลับมาแจ้งแก่เรา เพื่อเราจะได้ไปนมัสการท่านด้วย โหราจารย์เหล่านั้นจึงไปตามรับสั่ง และดาวซึ่งเขาได้เห็นเมื่อปรากฏขึ้นนั้น ก็ได้นำหน้าเขาไป จนมาหยุดอยู่เหนือสถานที่ที่กุมารอยู่นั้น เมื่อพวกโหราจารย์ได้เห็นดาวนั้นแล้ว ก็มีความยินดียิ่งนัก ครั้นเข้าไปในเรือนก็พบกุมารกับนางมารีมารดาจึงกราบถวายนมัสการกุมารนั้น แล้วเปิดหีบหยิบทรัพย์ของเขาออกมาถวายแก่กุมารเป็นเครื่องบรรณาการคือทองคำกำยานและมดยอบ และพวกโหราจารย์ได้ยินคำเตือนในความฝัน ไม่ให้กลับไปเฝ้าเฮโรดเขาจึงกลับไปยังเมืองของตนทางอื่น และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้า นะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่12นะครับ ศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้หัวข้อผู้ที่เราต้องสรรเสริญ คุณผู้ฟังครับ ฉากรางหญ้าหลายฉาก มีภาพนักปราชญ์หรือโหราจารย์มาเฝ้าพระเยซูที่เบธเลเฮมในเวลาเดียวกับคนเลี้ยงแกะนะครับ แต่ตามพระกิตติคุณมัทธิวซึ่งเป็นพระธรรมเล่มเดียวที่บันทึกเรื่องราวของพวกเขาเหล่าโหราจารย์มาถึงภายหลัง นะครับพระเยซูไม่ได้ประทับในรางหญ้าในคอกสัตว์ของโรงแรมแล้ว แต่ประทับในเรือน นะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่2ข้อที่11บอกกับเราว่าครั้นเข้าไปในเรือนก็พบกุมารกับนางมารีมารดา จึงกราบถวายนมัสการกุมารนั้นแล้วเปิดหีบหยิบทรัพย์ของเขาออกมาถวายแก่กุมารเป็นเครื่องบรรณาการคือทองคำกำยานและหมดยอบ คุณผู้ฟังครับการตระหนักว่าโหราจารย์มาเยือนช้ากว่าที่เราคิด เป็นสิ่งเตือนใจที่ดีขณะที่เราเริ่มต้นปีใหม่ นะครับพระเยซูทรงสมควรจะรับการนมัสการอยู่เสมอ เมื่อวันหยุดผ่านไปและเรากลับสู่ชีวิตประจำวันตามปกติเราก็ยังมีผู้ที่ต้องสรรเสริญนะครับ คุณผู้ฟังครับพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์อิมมานูเอล พระเจ้าทรงอยู่กับเรานะครับในทุกเทศกาล พระองค์ทรงสัญญาว่าจะอยู่กับเราเสมอไป และพระองค์สถิตกับเราเสมอ เราจึงนมัสการพระองค์ในใจของเราทุกวันได้และวางใจว่าพระองค์จะทรงสำแดงความสัตย์ซื่อของพระองค์ในปีที่จะมาถึง เช่นเดียวกับที่โหราจารย์แสวงหาพระองค์ นะครับดังนั้นขอให้เราแสวงหาพระองค์เช่นกันและนมัสการพระองค์ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด ข้าแต่พระเยซู เช่นเดียวกับโหราจารย์ที่แสวงหาและก้มกราบลงต่อพระองค์ในฐานะกษัตริย์ผู้เสด็จมา โปรดทรงช่วยให้ข้าพระองค์ยอมมอบแผนการของข้าพระองค์แก่พระองค์และติดตามพระองค์ไปทุกที่ที่ทรงนำ ภารกิจมานาประจำวันร่วมกับคริสตจักรตรังขอเชิญเพื่อนพี่น้องทุกท่านทั้งที่เป็นสมาชิกและไม่ใช่สมาชิกทั้งใกล้และไกลมาร่วมพบปะสังสรรค์เสริมสร้างเติมความสุขใจให้กันและกันในงานมานาสัญจรจังหวัดตรัง พบกับทีมงานและผู้อำนวยการภารกิจมานาประจำวันอาจารย์นิติเชษฐ์สดุดีวงศ์นำพระพรมาแบ่งปันผ่านถ้อยคำแห่งการหนุนใจ งานมานาสัญจรจัดที่คริสตจักรตรังตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังวันเสาร์ที่ 21 มกราคม คริสตศักราช 2017 นี้ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 16 น.สนใจเข้าร่วมงานอย่ารอนานต้องรีบโทร โทรก่อนรับสิทธิ์ก่อน 088 258 8340 ย้ำ 088 258 8340 และพบกันนะครับในงานมานาสัญจรที่คริสตจักรตรังจังหวัดตรัง คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้รวมไปถึงสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน นะครับและก็นอกเหนือจากนั้นนะครับผู้ที่สนใจต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังไปใช้เปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆก็สามารถแจ้งความประสงค์ความต้องการกันเข้ามาได้นะครับและที่สำคัญทั้งหมดนี้นะครับไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝ หัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับข้อคิดสำหรับวันนี้ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อเราพบพระคริสต์เราถวายนมัสการแด่พระองค์ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ข้าเข้ามาเฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ข้าเข้ามาเฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า